สวัสดีค่ะ นิคกี้ชนนาช่วงโชติปริพัฒน์นะคะ นิกเป็นนายหน้าอสังหามืออาชีพนะคะ ที่ผ่านการอบรมแล้วเรียบร้อยนะคะเอ่อก่อนหน้านี้เนี่ยนิกทำงานบริษัทนะคะทำเป็นพนักงานประจำอยู่ที่บริษัทที่เกี่ยวกับทางด้านออฟฟิศให้เช่า แล้วก็จุดเปลี่ยนที่ทำให้นิกตัดสินใจมาทำงานอสังหาเต็มตัวเนี่ยเป็นเพราะว่าพอมีลูกเนี่ยนิกอยากจะใช้เวลาอยู่กับลูกมากขึ้นนะคะ ตอนที่เขายังเล็กๆอยู่แบบเนี้ยนะคะนิกก็เลยตัดสินใจออกจากงานประจำมาแล้วก็มาจับงานตรงนี้เต็มตัว ซึ่งเป็นการตัดสินใจที่ถือว่าดีที่สุดในชีวิตเลยนิกสามารถมีเวลาที่จะให้กับน้องนะคะแล้วก็มีเวลาหาเงินได้ด้วยที่เราจะสามารถ manage ทุกอย่างได้เองนะคะ ส่วนใครที่ต้องการที่จะอยากจะหารายได้เสริมนะคะ หรือว่าจะเป็นงานประจำเหมือนนิกเลยก็ได้อย่างเงี้ยก็สามารถมาลองดูงานตรงนี้ได้นะคะ แต่ว่านิกขอแนะนำให้ไปอบรมมาก่อนนะคะเป็นเราจะได้เรียนรู้ในเรื่องของการดูทรัพย์นะคะ แล้วก็เรียนรู้เกี่ยวกับทางด้านทางกฎหมายด้วย เราก็จะมีความรู้นะคะไปช่วยกับลูกค้านะคะ แล้วก็มีความรู้ที่สามารถแนะนำไปได้ต่อยอดได้อีกค่ะ ซึ่งไม่ว่าใครตัดสินใจยังไงว่าจะเป็นงานประจำหรือว่าจะเป็นงานพาร์ทไทม์เนี่ยนี่ก็ขอเป็นกำลังใจให้นะคะสู้ๆค่ะ แต่ถ้าใครที่ยังไม่มีเวลาที่จะเข้าไปเรียนรู้หรือว่ามีเวลาที่จะไปอบรมเต็มตัวเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพจของนิกด้วยนะคะ แล้วเดี๋ยวนิกเนี่ยจะลงคลิปเกี่ยวกับทางด้านอสังหา แนะนำความรู้นะคะ แล้วก็มีเทคนิคต่างๆ มาลงให้เรื่อยๆค่ะ ขอบคุณค่ะ